สวัสดีนะคะเด็กๆ มาพบกับคุณครูพจน์ในวิชาคณิตศาสตร์ ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สอง วันนี้คุณครูพจน์มาสอนเด็กๆในเรื่องโจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบ หลังจากที่เด็กๆได้เรียนเรื่องนี้จบแล้วนะคะ นักเรียนสามารถที่จะแก้โจทย์ปัญหาการบวกและโจทย์ปัญหาการลบได้อยู่อย่างถูกต้อง พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อพร้อมกันแล้ว เราไปเริ่มกันเลยค่ะ เด็กๆได้เรียนผ่านมาแล้วนะคะ ในสามครั้งที่ผ่านมา ครั้งนี้เป็นครั้งที่สี่แล้วค่ะ ไปดูตัวอย่างกันเลยค่ะ ภาพอะไรคะเด็กๆ น่องไก่ทอดใช่ไหมคะ ร้านขายน่องไก่ทอด ทอดน่องไก่ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดชิ้นต้องทอดน่องไก่เพิ่มอีกกี่ชิ้น จึงจะได้น่องไก่ทอด สองร้อยห้าสิบ ชิ้น เด็กๆบอกคุณครูได้ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถาม และข้อความใดคือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มา เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องทอดน่องไก่เพิ่มอีกกี่ชิ้น และสิ่งที่โจทย์กำหนดให้มานะคะ เก่งมากเลยค่ะ ร้านขายน่องไก่ทอด ทอดน่องไก่ไปแล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดชิ้น ต้องทอดให้ได้สองร้อยห้าสิบชิ้น เอ๊ แล้วหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดชิ้นนะคะ บวกกับจำนวนใดนะคะ ถึงจะได้สองร้อยห้าสิบ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดบวกด้วยจำนวนใดเอ่ย แล้วเท่ากับสองร้อยห้าสิบ จากหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวกด้วยจำนวนใดเท่ากับสองร้อยห้าสิบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ ก็จะหาได้ สองร้อยห้าสิบ ลบด้วยหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม แล้วสองร้อยห้าสิบ ลบหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับหนึ่งร้อยสามค่ะ ดังนั้นหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ด บวกด้วยหนึ่งร้อยสาม เท่ากับสองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นร้านไก่ทอดต้องทอดน่องไก่เพิ่มอีกหนึ่งร้อยสามน่องค่ะ เราไปดูแบบฝึกกันนะคะ แบบฝึกเขาให้เด็กๆเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ โจทย์มีอยู่ว่า แม่ทำขนมถ้วยฟู สองร้อยเก้าสิบสี่ ชิ้น ป้าทำมาเพิ่มอีก ทำให้มีขนมถ้วยฟูทั้งหมด สี่ร้อย ชิ้น ป้าทำขนมถ้วยฟูมาเพิ่มอีกกี่ชิ้นคะ จากโจทย์ ถ้าเราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ จะเขียนได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ จะเขียนได้จาก สองร้อยเก้าสิบสี่ บวกด้วยจำนวนใด แล้วเท่ากับ สี่ร้อย เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ ดังนั้น สี่ร้อย นะคะ ลบ สองร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับจำนวนใดคะ เก่งมากค่ะ สี่ร้อย ลบด้วย สองร้อยเก้าสิบสี่ เท่ากับ หนึ่งร้อยหก ดังนั้น สองร้อยเก้าสิบสี่ บวกด้วย หนึ่งร้อยหก ก็จะเท่ากับ สี่ร้อย ค่ะ เพราะฉะนั้นป้าทำขนมถ้วยฟูมาเพิ่มอีก หนึ่งร้อยหก ชิ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตัวอย่างที่สองกันนะคะ ตัวอย่างที่สอง แม่มีเงิน เจ็ดร้อย บาท ซื้อของไปแล้วเหลือเงิน สี่ร้อยยี่สิบ บาท แม่ซื้อของไปกี่บาทคะ เด็กๆตอบได้ไหมคะว่าอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถาม และอะไรคือสิ่งที่โจทย์บอกมาให้เรา สิ่งที่โจทย์ถามคือ เก่งมากค่ะ แม่ซื้อของไปกี่บาท แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ล่ะคะ เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้เราก็คือ แม่มีเงิน เจ็ดร้อย บาท ซื้อของไปแล้วเหลือเงิน สี่ร้อยยี่สิบ บาท เอ แล้ว เจ็ดร้อย ลบด้วยจำนวนใดคะ เหลือ สี่ร้อยยี่สิบ เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ เจ็ดร้อย ลบด้วยนะคะ กล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบนะคะ มาใช้ในการหาคำตอบ ดังนั้นก็จะได้ เจ็ดร้อย ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ สองร้อยแปดสิบ ดังนั้น เจ็ดร้อย ลบด้วย สองร้อยแปดสิบ เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นแม่ซื้อของไป สองร้อยแปดสิบ บาทค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกกันนะคะ ซึ่งมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อ ข้อที่หนึ่ง ขุนมีเงินแปดร้อยบาท นำไปซื้อของเล่นแล้วเหลือเงินสี่ร้อยแปดสิบบาท ขุนซื้อของเล่นไปกี่บาทคะ จากโจทย์เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ แปดร้อย ลบด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่ร้อยแปดสิบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ ก็จะได้ เก่งมากค่ะ แปดร้อย ลบด้วย สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ ดังนั้น แปดร้อย ลบด้วย สี่ร้อยแปดสิบ เท่ากับ สามร้อยยี่สิบ เพราะฉะนั้นคุณซื้อของเล่น สามร้อยยี่สิบ บาทค่ะ มาข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง ถังไม้ใบหนึ่งมีข้าวสารเต็มถัง ชั่งน้ำหนักได้ ห้าร้อยสี่สิบสอง กิโลกรัม ถ้าถังไม้ใบนี้หนัก สามสิบเอ็ด กิโลกรัม ข้าวสารในถังนี้หนักกี่กิโลกรัม จากโจทย์เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จำนวนใดบวก สามสิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสอง เราใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ ก็จะเขียนได้นะคะ ห้าร้อยสี่สิบสอง ลบด้วย สามสิบเอ็ด เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ลบกันแล้วได้เท่ากับ ห้าร้อยสิบเอ็ด ดังนั้น ห้าร้อยสิบเอ็ด บวกด้วย สามสิบเอ็ด เท่ากับ ห้าร้อยสี่สิบสอง ข้าวสารในถังนี้หนัก ห้าร้อยสิบเอ็ด กิโลกรัมค่ะ เรามาดูตัวอย่างที่สามกันนะคะ ภาพอะไรคะ ภาพไข่นั่นเอง แม่มีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง ถ้าใช้ทำขนมไปแล้ว สามร้อยสี่สิบห้า ฟอง ยังมีไข่เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ฟอง จากข้อความอะไรคือสิ่งที่โจทย์ถาม และอะไรคือสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้คะ เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แม่มีไข่ทั้งหมดกี่ฟอง แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ล่ะคะ เก่งมากเลยค่ะ ใช้ทำขนมไปแล้ว สามร้อยสี่สิบห้า ฟอง ยังมีไข่เหลืออยู่ เจ็ดสิบห้า ฟอง เอ๊ะ จำนวนใดลบด้วย สามร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า คะ เราจะเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมลบด้วย สามร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ ดังนั้นก็จะได้ เจ็ดสิบห้า บวกด้วย สามร้อยสี่สิบห้า เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม บวกกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ สี่ร้อยยี่สิบ ดังนั้น สี่ร้อยยี่สิบ ลบด้วย สามร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบห้า เพราะฉะนั้นแม่มีไข่ทั้งหมด สี่ร้อยยี่สิบ ฟองค่ะ เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกกันนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สอง ข้อค่ะ ข้อที่หนึ่ง เดิมร้านค้ามีตุ๊กตากี่ตัว ถ้าซื้อมาเพิ่มอีก แปดสิบแปด ตัว ทำให้ร้านค้ามีตุ๊กตาทั้งหมด ห้าร้อยหกสิบ ตัว เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมบวกด้วย แปดสิบสี่ เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ เขียนได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ก็จะได้ ห้าร้อยหกสิบ ลบด้วย แปดสิบสี่ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เท่ากับ สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ดังนั้น สี่ร้อยเจ็ดสิบหก บวกด้วย แปดสิบสี่ เท่ากับ ห้าร้อยหกสิบ เพราะฉะนั้นเดิมร้านค้ามีตุ๊กตา สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ตัวค่ะ มาข้อที่สองต่อกันเลยนะคะ ข้อที่สอง ระยะทางจากบ้านแก้วตาไปถึงบ้านคุณยายกี่กิโลเมตร ถ้าคุณพ่อขับรถมาแล้ว หนึ่งร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร และยังเหลือระยะทางอีก เจ็ดสิบหก กิโลเมตร จากโจทย์นี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ กล่องสี่เหลี่ยมลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบหก เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ ดังนั้นจะเขียนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ จะได้ เจ็ดสิบหก บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม บวกกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ สองร้อยยี่สิบเอ็ด ดังนั้น สองร้อยยี่สิบเอ็ด ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เท่ากับ เจ็ดสิบหก เพราะฉะนั้น ระยะทางจากบ้านแก้วตาถึงบ้านคุณยาย คือ สองร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ พอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ ในการนะคะหาคำตอบแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ เมื่อเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบตรวจสอบความเข้าใจกันนะคะ แบบตรวจสอบความเข้าใจจะมีด้วยกันทั้งหมดนะคะสองข้อ เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ พี่ตูนต้องการวิ่งให้ได้ระยะทาง สามร้อยเจ็ดสิบห้า กิโลเมตร วิ่งไปแล้วสองวันยังเหลือระยะทางที่ต้องวิ่งอีก สองร้อยห้าสิบห้า กิโลเมตร พี่ตูนวิ่งไปแล้วสองวันเป็นระยะทางกี่กิโลเมตร จากโจทย์นี้จะเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วยกล่องสี่เหลี่ยม เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ ก็จะเขียนได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากค่ะ ก็จะเขียนได้ สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย สองร้อยยี่สิบห้า เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ได้เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ ดังนั้น สามร้อยเจ็ดสิบห้า ลบด้วย หนึ่งร้อยยี่สิบ เท่ากับ สองร้อยยี่สิบห้า เพราะฉะนั้น พี่ตูนวิ่งแล้วสองวันเป็นระยะทาง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรค่ะ ต่อไปข้อที่สองนะคะ ข้อที่สอง ครูมีดินสออยู่ หนึ่งร้อยสี่สิบหก แท่ง ครูต้องรับบริจาคดินสอเพิ่มอีกกี่แท่ง จึงจะได้ดินสอไปบริจาคทั้งหมด สองร้อยห้าสิบ แท่ง จากโจทย์เราเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ก็คือ หนึ่งร้อยสี่สิบหก บวกด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เราจะใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบนะคะ จะเขียนได้อย่างไรเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ จะได้ สองร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสี่สิบหก เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ลบกันแล้วได้เท่ากับ หนึ่งร้อยสี่ ดังนั้น หนึ่งร้อยสี่สิบหก บวกด้วย หนึ่งร้อยสี่ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ เพราะฉะนั้นครูต้องรับบริจาคดินสอเพิ่มอีก หนึ่งร้อยสี่ แท่งค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ การแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบในการหาคำตอบ เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ ถ้าพอจะเข้าใจกันแล้ว เดี๋ยวเราไปทำแบบฝึกหัดพร้อมๆกันเลยนะคะ แบบฝึกหัดจะมีด้วยกันทั้งหมดสองหน้า คือหน้า แปดสิบเจ็ด และหน้า แปดสิบแปด เราไปเริ่มหน้า แปดสิบเจ็ด กันเลยนะคะ ในหน้า แปดสิบเจ็ด จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมดสองข้อ มาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง ครูทับทิมมีสมุด สองร้อยสามสิบหก เล่ม ต้องซื้อสมุดเพิ่มอีกกี่เล่มจึงจะครบ เจ็ดร้อย เล่ม สิ่งที่โจทย์ถามก็คือต้องซื้อสมุดเพิ่มอีกกี่เล่ม ส่วนสิ่งที่โจทย์บอกก็คือครูทับทิมมีสมุด สองร้อยสามสิบหก เล่ม ต้องซื้อให้ครบ เจ็ดร้อย เล่ม จากข้อความดังกล่าวนะคะ เราเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ สองร้อยสามสิบหก บวกด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ เจ็ดร้อย หรือ เจ็ดร้อย ลบด้วย สองร้อยสามสิบหก เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วจะได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ เจ็ดร้อย ลบด้วย สองร้อยสามสิบหก เท่ากับ สี่ร้อยหกสิบสี่ ดังนั้นต้องซื้อสมุดเพิ่มอีก สี่ร้อยหกสิบสี่ เล่ม มาข้อที่สองต่อกันเลยนะคะ ต้นกล้ามีเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อหนังสือไปแล้วเหลือเงิน สามร้อย บาท ต้นกล้าต้องซื้อหนังสือไปกี่บาท โจทย์ถามว่าต้นกล้าซื้อหนังสือไปกี่บาท และสิ่งที่โจทย์บอกมาให้ก็คือ ต้นกล้ามีเงิน สี่ร้อยห้าสิบ บาท ซื้อหนังสือไปแล้วเหลือเงิน สามร้อย บาท จากข้อความดังกล่าว เด็กๆเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ โดยการนำ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามร้อย หรือ สี่ร้อยห้าสิบ ลบ สามร้อย เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ สี่ร้อยห้าสิบ ลบด้วย สามร้อย เท่ากับ หนึ่งร้อยห้าสิบ ดังนั้นต้นกล้าซื้อหนังสือไป หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนั่นเอง ทำได้ถูกทั้งสองข้อเลยใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราไปต่อหน้า แปดสิบแปด กันนะคะ ในหน้า แปดสิบแปด จะมีด้วยกันทั้งหมด สาม ข้อ เขาบอกว่าให้วงรอบสิ่งที่โจทย์ถาม ขีดเส้นใต้สิ่งที่โจทย์บอก เขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบ เรามาเริ่มข้อหนึ่งกันเลยนะคะ ข้อหนึ่ง วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน้า แก้วตาจะต้องอ่านหนังสือกี่หน้าจึงจะครบ สามร้อยห้าสิบ หน้า อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามคะ เก่งมากเลยค่ะ สิ่งที่โจทย์ถามก็คือ แก้วตาจะต้องอ่านหนังสือกี่หน้า แล้วสิ่งที่โจทย์บอกคือ วันนี้แก้วตาอ่านหนังสือได้ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หน้า จึงจะครบ สามร้อยห้าสิบ หน้า ประโยคสัญลักษณ์เขียนได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ เขียนได้ว่า หนึ่งร้อยสามสิบห้า บวกด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สามร้อยห้าสิบ หรือ สามร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ สามร้อยห้าสิบ ลบด้วย หนึ่งร้อยสามสิบห้า เท่ากับ สองร้อยสิบห้า ดังนั้นแก้วตาจะต้องอ่านหนังสืออีก สองร้อยสิบห้า หน้านั่นเอง เดี๋ยวเราไปต่อข้อที่สองกันนะคะ ข้อที่สอง พ่อมีข้าวสาร หนึ่งพัน ถุง หลังจากบริจาคไปแล้วเหลือข้าวสาร สี่ร้อยเก้าสิบ ถุง พ่อบริจาคข้าวสารไปกี่ถุง อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามคะ เก่งมากเลยค่ะ พ่อบริจาคข้าวสารไปกี่ถุง แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ก็คือ เก่งมากเลยค่ะ พ่อมีข้าวสาร หนึ่งพัน ถุง หลังจากบริจาคไปแล้วเหลือข้าวสาร สี่ร้อยเก้าสิบ ถุง ข้อนี้เขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งพัน ลบด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ สี่ร้อยเก้าสิบ หรือ หนึ่งพัน ลบ สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ หนึ่งพัน ลบด้วย สี่ร้อยเก้าสิบ เท่ากับ ห้าร้อยสิบ ดังนั้นพ่อบริจาคข้าวสารไป ห้าร้อยสิบ ถุงนั่นเอง ทำได้ถูกกันใช่ไหมคะเด็กๆ มาต่อข้อที่สามกันเลยนะคะ แม่ทำขนมตาลไว้ สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น แม่ต้องทำขนมตาลเพิ่มอีกกี่ชิ้นจึงจะครบ ห้าร้อยแปดสิบ ชิ้น อะไรคือสิ่งที่โจทย์ถามมาคะ เก่งมากเลยค่ะ แม่ต้องทำเพิ่มอีกกี่ชิ้น แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้ล่ะคะ เก่งมากเลยค่ะ แม่ทำขนมตาลไว้แล้ว สี่ร้อยยี่สิบ ชิ้น จึงจะครบ ห้าสิบ ชิ้น ข้อนี้เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะ เก่งมากเลยค่ะ สี่ร้อยยี่สิบ บวกด้วยกล่องสี่เหลี่ยมเท่ากับ ห้าร้อยแปดสิบ หรือ ห้าร้อยแปดสิบ ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับกล่องสี่เหลี่ยม ลบกันแล้วได้คำตอบเท่าไหร่คะ เก่งมากเลยค่ะ ห้าร้อยแปดสิบ ลบด้วย สี่ร้อยยี่สิบ เท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบ ดังนั้นแม่ต้องทำเพิ่มอีก หนึ่งร้อยหกสิบ ชิ้น เป็นอย่างไรกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทำได้ถูกต้องกันทุกข้อใช่ไหมคะ เก่งมากเลย ปรบมือให้กับตัวเองดังๆด้วยนะคะ เด็กๆพอจะเข้าใจกันแล้วใช่ไหมคะ การหาคำตอบค่ะ ของการแก้โจทย์ปัญหาการบวกและการลบ โดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบไม่ยากเลยใช่ไหมคะ สำหรับคุณครูพจน์วันนี้มีเพียงแค่นี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อๆไปค่ะ สวัสดีค่ะ